นะคะ ตัดสินใจไปดูด้วย เพราะว่าเห็นลูกชายก็อยากได้ ลูกสาวก็ชอบ ก็เลยโอเค แม่ไปเที่ยวเยอะมากแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยลองไปกับเขาเพื่อจะ โชว์ว่าเออฉันก็ อินสนใจซื้อบ้านเหมือนเธออะไรประมาณนี้ ถึงแม้เพชรจะบอกว่า แล้วแต่พวกเธอแล้วแต่พวกเธอแต่ว่าเพชรก็ไม่เคยไปดูกับพวกเขา แล้วก็ไม่ให้ความสนใจอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรก็จะมาอัปเดตข่าวสารค่ะในการซื้อบ้านของเพชรนะคะ ก็คือจะบอกว่าวันนี้ เป็นวันที่ พวกเราตัดสินใจค่ะซื้อบ้าน เพชรก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าในการซื้อบ้านที่นอร์เวย์นี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเพชรก็จะบอกว่า อย่างที่บอกเพชรที่บ้านที่เราไปดูนะคะ เราตั้งราคาเขาตั้งราคาไว้ประมาณ12 ล้านค่ะ 12 ล้าน จากนั้นมาเราก็จะมาแข่งกันค่ะ วันนี้สามีเพชรก็ เป็นผู้ร่วมแข่งเหมือนกันค่ะ แข่งราคาว่าจะให้เท่าไหร่ ประมูลนั่นเองค่ะ กลายเป็นการประมูลบ้าน ถามว่าครั้งแรกไหม ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ สามีเพชรไปประมูลมาหลายหลังแล้ว แต่เราสู้ทั้งเรื่อง โน่นนี่นั่นเรื่อง หลายๆอย่างค่ะ เรื่องเป็นสมาชิกบ้าง เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะสมาชิกของเขาอะ ก็คืออายุแฟนเพชรยังน้อยใช่ไหมคะ เป็นสมาชิกของเขาก็ไม่เยอะดังนั้นเขาก็สู้ไม่ได้ สู้ทั้งราคา สู้ทั้ง การเป็นสมาชิกนานไม่ได้ค่ะ เขาก็เลย อดค่ะ แต่มาครั้งนี้นี่คือครั้งแรกที่เพชรไปดูบ้านกับเขานะคะ ตัดสินใจไปดูด้วย เพราะว่าเห็นลูกชายก็อยากได้ ลูกสาวก็ชอบ ก็เลยโอเค แม่ไปเที่ยวเยอะมากแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยลองไปกับเขาเพื่อจะ โชว์ว่าเออฉันก็ อินสนใจซื้อบ้านเหมือนเธออะไรประมาณนี้ ถึงแม้เพชรจะบอกว่า แล้วแต่พวกเธอแล้วแต่พวกเธอแต่ว่าเพชรก็ไม่เคยไปดูกับพวกเขา แล้วก็ไม่ให้ความสนใจอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ พอมา เมื่อวานเพชรก็ไปดู วันนี้ก็มีการประมูลค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้านะคะ แล้วคนขายค่ะ เจ้าหน้าที่ในการขายบ้านเขาก็จะโทรมาบอกว่า นี่ ตอนนี้คนนี้ให้ราคาเท่านี้จะสู้ไหม ภายในครึ่งชั่วโมงนี่ก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนใช่ไหมคะ ว่าภายในครึ่งชั่วโมงสมมติว่า แฟนเพชรให้ราคาโอเค 12,001,000 อย่างเงี้ย ครึ่งชั่วโมงถ้า คนนั้นเขาก็จะ คนขายเขาก็จะโทรไปบอก คนอื่นว่า ราคาตอนนี้อยู่ที่นี่นะ 12,001,000 แล้วคนอื่นก็ใส่มา 12,500,000 12 ล้าน ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เราก็สู้กันไปเรื่อยๆ สามีเพชรก็สู้ไปเรื่อยๆ วันทั้งวันไม่ได้ทำงานค่ะ เพราะว่าลุ้นอย่างเดียวว่า ครึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่จะโทรมาแล้ว ครึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่โทรมาไหม จน สุดท้ายค่ะ สามีเพชรก็ใส่ไป 12.3 12,300,000 อะไรเงี้ย ก็ไม่มีคน ให้มาก็ลุ้นอยู่นั่นแหละ ตื่นเต้นอะไรเงี้ย จะได้ไม่ได้ เพราะว่าผิดหวังมาเยอะแล้ว สุดท้ายก็ เจ้าหน้าที่โทรมาก็บอกว่าบ้านเป็นของพวกเราค่ะ บ้านเป็นของพวกเรา เราก็เลยได้บ้านหลังนั้นมาครองค่ะ บ้านหลังนั้นมาเป็นเจ้าของ ความรู้สึกถามว่าดีใจไหม ก็สองจิตสองใจค่ะ บางทีก็ดีใจ บางทีก็เป็นห่วงเรื่องการใช้ค่าใช้จ่าย เพราะว่าบ้านหลังเก่าเพชรยังไม่ได้ขายนะคะ กำลังทำเรื่องขายอยู่ค่ะ กำลังจัดการ ขนของออก จัดการ เขาเรียกว่าอะไร ขนของออก ทำความสะอาด แล้วก็ จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ เจ้าหน้าที่มาดูราคา ว่า ราคาบ้านเพชรหลังเก่าได้เท่าไหร่ จากนั้นก็เจ้าหน้าที่ก็จะมาตกแต่ง ในบ้านให้ หมายถึงจัดให้สวยงาม คือ เขาจะมาบอกกรรมวิธีหรือว่าเคล็ดลับอะไรอะไรต้องเอาออกโน่นนี่นั่นค่ะ ว่าบ้านเราทำยังไงถึงจะทำขายได้ อย่างบ้านของเพชรใช่ไหมคะ เป็นทาวน์โฮมค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮม 3 ชั้น ส่วนชั้นล่างก็เป็นที่จอดรถก็หลายๆคนได้เห็นสภาพไปแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ เป็นที่จอดรถข้างบนข้างล่างจะเป็นห้องรับแขกข้างบนแล้วก็มีห้องน้ำห้องครัวใช่ไหมคะส่วนข้างบนก็จะเป็นห้องนอนห้องน้ำข้างบนอีกก็จะเป็นห้อง ดูหนังฟังเพลงแล้วก็สามีทำงานโน่นนี้นั่นค่ะเพชรไม่ค่อยได้ใช้หรอกค่ะนอกจากดูหนังกับแฟนถึงจะได้ใช้ค่ะ ค่ะหลังจากที่ เจ้าหน้าที่เขามาให้เคล็ดลับหรือว่าให้เราทำอะไรโน่นนี่นั่นให้เคล็ดลับเราก็จะปฏิบัติตามทุกอย่างเลยนะคะทุกอย่างเลยเราก็อาจจะมีการซ่อมแซมมั่ง เพื่อที่จะให้บ้านดูใหม่ เพราะว่าเวลาเราไปอยู่ใช่ไหมคะ บ้านเป็นพื้นไม้ แน่นอนความเสียหายเป็นรูโน่นนี่นั่น เวลาเราดูดฝุ่นชนผนัง ชน เขาเรียกว่า ข้างๆนะคะ ผักบัว ฝักบัวหรือเปล่า อะไรบัวบัวสักอย่างนี่แหละล่ะค่ะ ภาษาไทยเวลาปูปาเก้ใช่ไหมคะ แล้วก็คั่นขึ้นมา ชนโน่นนี่นั่น มันก็จะทำให้บ้านเราเสียหายและดูเก่าดูโทรม ส่วนในครัวของเพชรก็จะเป็นเคาน์เตอร์ไม้ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์ไม้ เวลาวางอะไรอลูมิเนียมโน่นนี่นั่นก็จะเป็นรอยสีดำดูไม่สวยงาม ตรงนั้นเราก็ต้องไปซ่อมเพื่อที่เราจะให้ในบ้านที่ขายได้แล้วก็ได้ราคาด้วยค่ะ ก็คือเคล็ดลับจากเจ้าหน้าที่ แล้วก็เราแน่นอนว่า <laughs> เราไม่ได้ฟรีนะคะ เราต้องเสียตังค่ะ ในการเช่าเฟอร์นิเจอร์ ในการ ที่เขาให้คำแนะนำค่ะ เพื่อที่เราอยากได้บ้านให้มีราคาเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ขายง่ายค่ะ ช่วงนี้อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าโควิดค่ะ ใครๆจะใช้ตังค์ ใครๆจะซื้อบ้านก็ต้องคิดหลายอย่าง ของพวกเพชรนี่ก็คิดก็ต้องมาคำนวณว่าเราจ่ายไหวไหม ก่อนแฟนเพชรจะซื้อเขาก็ ถามว่า จ่ายไหวเท่าไหร่ เงินเดือนเพชรเท่าไหร่ 2คนมารวมกัน แล้วก็ เราจะใช้จ่ายอะไรมั่ง อะไรที่สิ่งสำคัญ หลังจากที่ใช้จ่ายอะไรเงี้ย ว่า มีอะไรที่พอตัดออก มีอะไรที่พอประหยัด มีอะไรที่ จะทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่องเงินภายหลังมั่งอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาคิดกันค่ะ คิดการไกลเหมือนกัน คิดคำนวณมาเหมือนกัน ส่วนเรื่องซื้อบ้านคนอื่นเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ซื้อทำไมในเมื่อไม่มีตังค์โน่นนี่นั่น แล้วซื้อเพื่ออะไรอะไรเงี้ย แต่ความคิดของเพชรนะคะ การซื้อบ้าน การสร้างบ้าน ที่นี่ราคาบ้านสูงเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนเพชรมาอยู่ปีแรก เราก็พลาดอีกนั่นแหละ แฟนเพชรไม่ยอมซื้อค่ะ ประมาณบ้านเท่านี้น่าจะประมาณ 7 8 9 ล้าน ตอนมาอยู่ 8 ปีที่แล้ว แต่แฟนเพชรก็คิดว่า อ๋อ มันแพงโน่นนี่นั่น รอก่อน ดังนั้นเราก็รอจนมาได้บ้านหลังปัจจุบัน บ้านหลังปัจจุบันเราก็ซื้อ 6.2 ล้าน ซื้อ 6.2 ล้าน แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะได้ราคาเพิ่มเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่มสูงเราก็จะกู้ธนาคารได้น้อย ที่สุด เราก็ถึงต้องยอมทำทุกอย่างค่ะ เพื่อที่จะให้ขายบ้านได้ค่ะ ยอมทำทุกอย่าง ดังนั้นมาลุ้นกันค่ะ ว่ากิจกรรมของพวกเพชรทำอะไรบ้างในแต่ละวันใน การซ่อมแซมบ้านในการ ในการทำให้บ้านสวยงาม ในการที่จะทำให้ขายได้ แล้วมาลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆตอนนี้ <laughs> เพชรเป็นหนี้ก้อนโตแล้วค่ะ เพชรกับแฟนเป็นหนี้ก้อนโต แต่ถามว่าคิดมากไหมก็ไม่คิดค่ะ เพราะราคาบ้านมันขึ้นแต่ละปี เราซื้อรถหรูได้ รถซื้อ เวลาขายไปเราก็ไม่ได้ราคาค่ะ มีแต่เสีย เพราะว่าเพชรเคย ซื้อรถแล้ว มีรถมือสองค่ะ ใช้ไป2ปีก็ยังได้ราคาเหมือนเดิม แต่รถมือใหม่ค่ะ ใช้ไปแค่ไม่กี่ปีเราไปขาย จากสมมุติว่ารถตอนนั้นเพชรซื้อ Fortuner ใช่ไหมคะ ประมาณ 1,600,000 เวลาขายเราก็จะได้ประมาณ 800,000 หรืออะไรประมาณนี้แหละค่ะ ราคาตกมากค่ะ ดังนั้นเพชรจะจำไว้เลย ฉันจะไม่ซื้อรถแต่ก่อน แต่ที่ซื้อตอนนั้นก็เพราะว่าถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าเพชรก็ไหนจะมาอยู่นอร์เวย์แล้วก็อยากจะ ซื้อบ้างอะไรเงี้ย ตอนนั้นขายบ้านแล้วก็ไปซื้อรถ สุดท้าย <laughs> เป็นความคิดที่แย่มากเลยค่ะ รถก็ลดราคา เสียดายเงินเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย ดังนั้นก็คือซื้อบ้านค่ะ เพื่อที่ ลูกสาวค่ะ แฟนเหตุผลของเขาก็คือ ลูกสาวโตแล้ว เผื่อมีครอบครัว เผื่อมีลูก เผื่อมีสามี เวลาเขามาเยี่ยมเราใช่ไหมคะ เขาก็จะได้มี ที่อยู่ มีนั่งคบอะไรเงี้ย คือนั่งทานข้าววันคริสต์มาสหรือวันเกิดวันอะไร เราต้องฉลองกับ ด้วยกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็กับครอบครัวอื่นๆด้วย ญาติคนอื่นๆด้วย ดังนั้นถ้ามีพื้นที่กว้างขวางพอ มันก็จะเป็นการดีค่ะ ความคิดของแฟนเพชร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าอยู่ไปเรื่อยๆ ราคาบ้านมันก็ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แพงเรื่อยๆ ถ้าเราเกษียณอายุอยากไปอยู่เมืองไทย เราก็สามารถขายบ้านแล้วก็ไปอยู่เมืองไทย เราก็ยังได้เงินในส่วนนั้นมาใช้จ่ายค่ะ ถ้าเราเอาเงินไปฝากธนาคารใช่ไหมคะ ถ้าเราไปฝากธนาคาร เราก็ไม่ได้ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยนิดหน่อย หรือไม่คน เราใครเป็นเหมือนไมเพชรไหมคะ เห็นเงินแล้วก็อยากใช้ อยู่กับตัวไม่ได้ ดังนั้นเอาสิ่งของมาดีกว่าค่ะ อย่างบ้านที่นอร์เวย์เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ใช่บ้านใหม่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านมือสอง บ้านใหม่หรือบ้านมือสองราคาก็จะพอๆกันค่ะ เพราะว่าเขา ทำให้ราคาเกรดหรือว่าอะไรเท่าเทียมกันค่ะ บ้านที่นี่เขาต้องซ่อมแซม เขาต้องดูแลตลอดเวลา ไม่ใช่ซื้อแล้วปล่อยทิ้ง ซื้อแล้วปล่อยทิ้ง ไม่ใช่ค่ะ ที่นี่เขาจะมีกฎค่ะ ต้องซ่อมแซมผนังอยู่ได้กี่ปี ถ้าคุณไม่เปลี่ยนค่าไฟคุณก็บานอื้อซ่าเหมือนตอนนี้ ค่าไฟแพงมาก ดังนั้นเขาก็ต้องซ่อมแซม บ้านมันก็เลยจะดูใหม่ ดูหรู คนที่นี่จะใช้ชีวิตในบ้าน หาความสุขในบ้านเยอะมาก ดังนั้นเขาก็เลยทำให้บ้านเป็นสิ่งที่น่าอยู่ไว้ก่อนเลิกงานมา ก็อยู่ในบ้าน เสาร์อาทิตย์ออกข้างนอก ส่วนเมืองไทยเราเลิกงานมาไปสังสรรค์ไปทานอาหารนอกบ้าน แต่ที่นี่น้อยมากค่ะ เราจะไปทานอาหาร เราจะไปทำกิจกรรมนอกบ้านอยู่ตลอดไม่ได้ เพราะค่าใช้จ่ายมันแพง ดังนั้นเราก็ทำให้ บ้านของเราเป็นที่บ้านที่อบอุ่น เป็นบ้านที่น่าอยู่ อาหารก็ ต้องทำเองค่ะ ลงทุนทำเองไม่ต้องไปซื้อเขา นานๆทีอาจจะปีหนึ่งครั้งหนึ่งไปร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับเพชรก็ไปหลายครั้งเหมือนกันค่ะ สังสรรค์กับเพื่อน แต่ก็มี ค่าใช้จ่ายเหมือนกัน ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ ไปบ่อยๆไม่ดี การคลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้ แค่จะมาบอกทุกคนว่า เราสามารถ ตัดสินใจซื้อบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านนั้นเป็นของเราเรียบร้อยแล้ว ก็มาลุ้นกันต่อไปค่ะ ว่าหน้าตาของบ้านหลังเก่า เราที่ขายออกไป ที่จะขายออกไปจะเป็นอย่างไรกิจกรรมหรือเราทำอะไรมั่งในแต่ละวันเพื่อนๆก็จะ ได้เห็นเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สวัสดีค่ะ
Kick.